ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็มาพบกับแซม Channel เช่นเคยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับรายการตามติดชีวิตคนจน กับบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่ช้าเสียเวลาไปรับไปชมกันเลย ว่าเราสิไปตามติดชีวิตคนจนบ้านใดวันนี้เนาะโอเคไป
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง
ก็สบายดีสบายดีสบายดี สำบายดีอ้ายสำบายดี
Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดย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 
มื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านนาทองเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ส
ก็คือมีทาง
เมืองพีน
บ่าวเพิ่นแนะนำมาว่าอีกเรือนอีกหลังหนึงนี่พี่น้อง คือว่าทุกข์ยากขาดแคลนคือกันเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้เราพาไปเมืองพีนมื้อนี้
บ่มีหยังพี่น้องลูกหลายคน ก็ถือว่า เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากนั่นแหละว่าง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปถามเบิ่ง เพิ่นพี่น้องความเป็นไปเป็นมามันเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปกันนี้นะพี่น้องบริเวณเฮือน ก็เป็นหลายคันก็ เฮือนชานลานแป้
เฮือนยังเฮือนฝาไม้เหี้ยพี่น้อง
หลายหลังก็มีแต่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกกระเตกดินป่าดินดอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แถวนั้นยังเป็นเฮือนฝาไม้เหี้ยอยู่พี่น้อง
เห็นไหมเดี๋ยวเห็น
ยังเป็นฝาไม้เหี้ยสังกะสีอยู่
เห็นมีตู้ ทางหน้าเฮือนนั่นแหละ เด็กน้อยพร้อมเนาะพี่น้อง อะไรนะขนมนี่ ไปแบ่งกันเด้อ
เด็กน้อยก็ยังเป็นตาแพง
เป็นได้ไง เอาลงมือกัน แบ่งกันเด้อ
อยากอายอยากอายอยากอาย
เอาไม่ตู้อ่ะนี่เด้อนมเด้อ โอ้ยนั่งพิงไฟบ่
เออผู้เฒ่าฟังเขา
หนาวบ่ อืมเพิ่นก็พิงไฟเนี่ยพี่น้องกลางเว้น มันลมหนาวเนาะ หนาวบ่ อ๋อ
หน้าหนาวแล้วพี่น้องแถวบ้านนอกเรา
ผ้าห่มก็บ่มี โอ้โดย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  นั่นพี่น้องเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ อ่า อยู่ค่อนข้างที่จะห่างไกลในเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คิด คิดฮอดตอนยังน้อยเลยพี่น้อง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง
เฮือน นี่
อ่าน้ำกัน โอ้
อืม คิดเห็นตอนข้อยยังน้อยแล้วเฮือนในนี่ฮะ
พอแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเอ้ย
เฮือนทรงเฮือนทรงอันนี้
เออโอ้ ลูกเบิดบ่นี่ฮะ อื้อหัวกำอยู่ คือหลายแท้
สอง
บ่ได้กินยาคุมบ่
สี่
โอ้อันนี้ไม่นี่นี่ไม่นี่ มานี่ยับมา เออ โอเค อันนี้ผู้กกบ่
คนนี้ก็
อืม
มีลูกเต็มข้างเต็มเอวเลย
อันชื่อยังนี่ครับ
ชื่อซุย
อายุจักปีเลย
ปลายปี
สิบปลาย ปลายมันเท่าไหร่
มงสองเลย
หมุนสองอีหล่านี่ได้จ้ะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีชื่อยัง
ชื่อซ้อย
ชื่อสวยผู้ใดต่อมาอีก คนนี้
น้อย
ชื่อยังชื่อน้อย
ชื่อน้อย
จักปีนี่
อืมมีลูกมีลูกห้าคน
ตัวไหนช่องแรกมงห้าปีหกปีนะ
ต้องหัวเลี้ยงหัวเลยพี่น้อง
ห้าหกปี อืมหมอนี่เลยจ้ะ
สองปีสามปีนี่
ห้าปีสามปี
ปีป้าย
อันนี้ปีปลาย
หัวเลี้ยงหัวมันลูกแค้นเลย
หมดพอแล้วบ่เนี่ย
จักนะ
วะ ฮะเช้าอีกอยู่บ่นี่ฮะ
โอ้จักนะ
หมดจักอ๋อถ้ามีเอาอีกบ่นี่
อ่าดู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 
โอ้ยจะจับ
ดู
สายไฟได้พี่
อ่าดับปะ
อืมเกินชาล้านแป้นเจ้านี่เนาะ
เนาะ
โดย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 เฮ็ดอันจะชื่ออย่างนั้นบัดชื่อเจ้าฮะ
ชื่อต้อย
ชื่อต้อยอายุจักปีเลย
ลืมหัวอายุตัวเอง
อืมอันจะดื้อฮะมาเอาขนมแล้ว อ่ะเดี๋ยวนมมือก่อนเอาขนมนะนมมือดู
ดื้อ นบเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนบ
นบเด้อ
อันภาษาลาวเทิงบอกในในนมมือ
นบเลยได้นบเลยได้
ฮะเออเออเออโอเคเอาเอา
นบเด้อ
กินมาเนี่ยแกกินอย่าดื้อเด้อ
เออเออ เอออย่าดื้อเชนไปแกะ
อย่าดื้อเด้อดื้อแล้วป้าบ่ให้กินไหน
ลูก
แกะนะ
ลูกห้าคน
อ่าแกะนะ
อันไหนหน้าตะกร้าจะบ่ได้มีบ่
มีเวลา
บ่หลายกุ้มอยู่บ่ปีนี่
ไม่ได้กุ้มนะได้สาวซ้อ
อ่า โดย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 
หน้าหกปีได้ข้าวซาวสอบ
บัดนี้อันมันเฮ็ดได้ที่เหลือเอาในใช้กินบัดนี้
ไป
ฮะ
สร้างจะว่าเขาแค่หก
บ่เข้าใจบ่
ว่า
อืมเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เพิ่นก็
เฮ็ดนาหกปีพี่น้อง
เอ่อหลังจากที่ เข้า
ข้าวซาวสอบก็สิพอกิน
อันเข้าเจ้าในนาเจ้าเบิดแล้วนะเจ้ามันจะใช้กิน
หมดเขาเลยล่ะ
อ๋ออ๋อจะจะชื่อกิน
ซื้อกิน ซื้อกิน
อ่า
หาดอกทงหาเลยแหละซื้อกิน
บ่เข้าใจในคำถามอีกบัดนี้
เป็นโล่นี่แหละ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ไปอันไปหายังมามาซื้อ
แล้วแบบ
หาไปซื้อหาดอกทงจับเครียด
หาจับเขียด อ๋อ อันนั้นนี่ญาติกินญาติกินแบ่งกันกินเลยญาติ
คนลาวเทิงพี่น้องเอ้ย
รับจ้างจ้า
ทึกอยู่นี่
ฟังภาษาลาวบ่ค่อยเข้าใจ
ปันกันปันกัน
จอยเนี่ย
ปันให้เอื้อยน้ำเนี่ยฮะ
ออนออนอ่ะ
ปันให้เอื้อยน้ำเนี่ย อ๋อปันกันกินปันกิน
โอ้
ญาติกันกินทึกอยู่
มันเฉลยตำปอเรายังว่าเยอะ
บ่ บ่เคยได้กินบ่คือญาติกันลึกโลใช่
แต่ตัวหน้าแปลไว้นะ แต่ตัวว่าตัวว่าไปนะ
อันนี้ลูกชายล่ะบ่นะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชายสามรถพี่น้องผู้หญิงสี่กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังได้หยังมาลูก
แก้
กับแก้วอีกแล้ว โอ้ กับแก้วแก้วแก้วมักพริกนี่บ่
เรา
เออแก้วกบแก้วเขียดยังใครได้
ชายสามหญิง
แจมพริก
ให้น้องกินน้ำแก้ให้น้องกินแน่ขนมนะ
ไอ้ฮาโล
ชายสามหญิงสอง
ก็จะยิงเนี่ย
ตึกตึกอยู่
อยู่
เคยได้กินบ่หรือจังใด
อ่าได้ได้นะ
ก็บ่ค่อยได้กินบ่
จากละอ่ะ
บ่จักหรอกเนาะว้าว
ตะบอลนะ
ฟังความลาวพอได้อยู่บ่
ไม่ได้ฟังไม่เคยฟัง
มีลูกหลายลูกตั้งห้าคน
มาแล้ว
แต่ว่าบ่อยากรู้เรื่องไหนเนาะพี่น้อง อันนี้น้อยนี่แห้งแล้วแล้วนี่เนาะ
อืมแห้งแล้วเคยปลาจะปลาเราถึง
รับฟัง
อ๋อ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  ว่าเรา
งานฮะ
ภาษาเราถึงเว้า
รับฟังลาวบ่ค่อยเข้าใจพี่น้อง
อันสบายดีได้ไหนนะ สบายดีคือกัน
สบายดีไหมคะ
รับฟัง
อ่า กินข้าวอิ่มแล้วเลยสิไหนเลย
สบาย นี่เรากระตุงตะบุกเวลาจัวจัวภาษานะกระเตก
แต่ว่าว่าภาษาเราถึงนี่ไรได้เนาะ
อะไร เราจะเหรอ
เพิ่นบ่ได้เอิ้นเพิ่นบ่ได้เว้าโดยว่าทางนี้คือมันจะเออ
กินข้าวอิ่มแล้วผู้ชาย
อ้าวลูกกูเจ็บหอบปับปับปับแมวจีเอาก็นี่สงัดมุกอะหมอกไปหาเจอตะแบบนะ
มันก็เรื่องจึกน้องอยู่โอ้ขนมชอบเดียว
ก็
แป๊บเดียวเนาะพี่น้องบาดโต
สงัดอะไรหมอกจอย
ลึกกินดีอันนี้
งอ
ใช้ผัวเจ้าไปใช้ค่ะ
ไปป่า
ไปป้าเพิ่นไปหายังเลย
หากิน ไปจับขยัดนะ
จับเขียดกลางเว้นนี่บ่
ล้อกลางคืนมาเน่เลยมือ
ฮะ เพิ่นคือไปกลางเว้นใช่
ไปแต่ว่า
ไปแต่ว่านี่ท่านได้มาป่ะนี่ฮะ
ยัง
อ๋อ ได้อยี่บ่คนมาแต่เก่า
ได้
เออ
พอได้กินนะ
บ่ได้กินบ่ บ่ได้พ่อขายบ่แหละ
รอ
เออโดยโดยโดยมีหยังสู่ลูกสู่เต้ากินแมลงนี่
ไม่กิน
บ่มีแนวกิน ว่าสิกินหยังซะบัดนี้
รับ รับฟังบ่ค่อยเข้าใจ
ตำเจ้า
ตำแจ่วอีกคือเก่า
พี่น้อง
พี่เก้า
ว้าโธ่
แม่บ่มี
ไม่ได้กินแต่แจ่วเนาะ
อ่า
บ่บ่ได้ให้ลูกไปหาหน่อไม้เราตอกบ่นี่
ลาวเทิงก็คือว่าคนขาว
ไม่ได้ไป
อ่ามีอยู่บ่ยาม
นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ที่ลาวเขาเอิ้นกัน
มันบ่มี มันไปเก็บผัก ขุดกระปู หาเห็ดแห้ง
เฮ็ดแห้งเฮ็ดบดนะบ่
เห็ดบด มันก็โอ้ย
โอ้ จับผ้า อีหล่านี่อันนี้ผู้ใหญ่นี่เข้าโรงเรียนแล้ว
ยัง
เอ้าคือบ่เข้าคือบ่ให้ลูกเข้านะ
ไม่ได้ข้าวยันบ่มีนี่แหละ
อืมเอาเข้าโรงเรียนอยู่พี่เสียเงินบ่
เสียเงิน จดสิบพัน
สิบพัน สิบพันก็บ่มีบ่ให้ลูกเข้าเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่มีอะบ่ได้หาไปซะ
โอ้ยสิบพันกีบหนึ่งเนาะพี่น้อง
มีแต่ หาดอกเพิงหากะขี้และซื้อเป็นหนัวเกลือได้สิบสามพัน
อืม แต่ถ้าเขาเอาเงินให้สิเข้าบ่ล่ะ หื แล้วว่าสิเอาเงินให้เข้าบ่
เอา แต่ สายไฟ
เงินสิบพันใส่ลูกเข้าโรงเรียนก็บ่มีพี่น้อง
ตึกถึกตึกนองอยู่ ดื้อขนาดเนาะโอ้ยหมอนี่
ก็
อ่า ดู อันนี้ก็เอาข่างเอาเนาะพี่น้องยังดีแต่ว่าเฮือนเฮือนเจ้านี่มีไฟอยู่นี่เนาะ
ลูกหลายพี่น้องเอ้ย
มีต่อแต่เหือน
ต่อนะเฮือนไปขอต่อน้ำเขาบ่
ลูกห้าคนแม่เดียวแม่น้อยๆ
ต่อนำข้าวเฮือนนะสาว
เฮือนพี่น้องบ่
ลูกก็บ่ต้องหาหมดเลย
เออโดย
โอ้ โดยโดยโดย
ลูกเป็นใหญ่
ไปต่อ
แต่ว่านะสาว
กว่าแม่แล้วลูกอะ
ต่อน้ำเฮือนพี่น้องเพิ่นให้เสียเงินอยู่บ่
เสียหันเวลามี
น้องเวลามีเวลาบ่มีก็บ่ได้เสีย
บ่ได้ซื้อ
เอา สบายแท้
ได้
ปุ๊กเฮิงแล้วบ่เฮือนปุ๊กจักปีเลย
เฮือนในเฮือนปู่ย่า
เอาปู่ย่าเจ้าไปใช้ซะ
ปู่ตายแล้วมีแต่ย่าอยู่นำลูกหลาน
อืม อืม ปู่ตายแล้วเหลือแต่ย่าย่าไปอยู่นำลูกหลานเจ้าเจ้าก็ได้อยู่นำเพิ่นบัดนี้
ตายแล้ว อ๋อ อยู่ผู้เดียวเฮือนปู่ย่า
อยู่เฮือนเพิ่น
ร่อนดาวดอก
เพิ่นบ่ได้อยู่นี่แล้วบัดนี้ อ่าดินดอนนี่ก็เป็นของเพิ่นบ่ตะกี้นะ ดินนี่
อยู่เรือนปู่เรือนย่า
ดินของผู้เฮือนนี่ อ่า
เฮาบ่มี เฮือนปู่ย่าแต่ร่อนดาว
ใช่มองอยู่มองนอนนอนใช่ข้างในเพิ่นบ่น่ะเป็นชุ่มมันนั้นบ่บ่
ทางในนะ ทางใน
อ๋อลูกมันก็นอนนำกันนี่
นอนทางนี้นอนทางใน
เบิดแซ่บเจอขนม
จะตะบายหาหาเลยลูกติ
อืมอืมอืม พี่น้องเป็นยวดดู ไอ้คนหนองอึ่ง
Ya jual ceria mak. Jatuh ya jatuh ya berat berat berat.
แล้วหน่อยมันลิ้นแล้วมันลิ้นแล้ว
เอาน่ะ
อืม
อะไรตระ
นี่เนาะพี่น้องมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วกัน เออ
บ่มีอะไร
มองหาอยู่หากินใช่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งอยู่ใช่นี่
เด้ออยู่ตารางนั่นแหละ
อืม อยู่ที่ล่างแต่ว่ามองแต่งอยู่แต่งกินนะอยู่พี่
ให้กับน้องอึ่ง
อยู่ไป
อันน้ำได้จ้ะเอาน้ำใช่ใช่
แถวนี้ น้ำน้ำเช่นี่แหละ
น้ำชีนี่
ลูกหลาย
น้ำเช่
อ๋ออยู่ใช้ชีอันนี้บ่
หมู่หน้าหมู่ตาหมู่เฮ็ด
อ๋อ น้องพี่น้องมันใกล้ชีเนาะ
โดย
อันไหนพี่น้องไอ้น้ำเอาบัดยำยำแรงก็มีบ่น้ำ
นี่
โอ้อันนี้มียังเล่าเข่าบ่
เราเขา
เล่าเข่าเจ้านะ
เราเขาแต่ยัง ปู่ย่าพุ่นละ
อืม โดยโดยโดยเจ้าเข้าตั้งแต่ปู่ย่าครับผมวันนี้ก็บ่มีข้าวใช้แล้ววันนี้เนาะ
บ่มี
โอ้
เฮือนนี่ก็เฮือนปู่ย่าที่นั่นแหละ เฮาบ่มีไปสั่งเลย
บ่มีไปสั่งมาอยู่น้ำเพิ่นซื่อบ่
เรา
เจ้าน่ะมาอยู่น้ำปู่น้ำย่าบ่ตะกี้น่ะ
ตะกี้อยู่น้ำปู่น้ำย่าเฮือนอันนี้แหละ
อันเฮือนเฮือนเจ้าได้เฮือนพ่อเฮือนแม่เจ้าอยู่ไส
ย่าก็ อยู่บ้านทะลักไอ้บ้า
เหล้าขาวข้าว
เอาบ่ได้บ้านนี้บ่เจ้าคนบ่ได้บ้านนี้โอ
มีแต่เหล้าบ่มีข้าว
อยู่คน้พ่อ
โอ้ ทางพุ่นก็มีอยู่บ่พ่อแม่เจ้าน่ะมี
นี่พอพอกิน
พออยู่พอกินบ่
พออยู่พอกิน
อ๋อแต่มันมาอยู่พี่ก็บ่มีเนาะ เออพี่น้องเอ้ย ปันกันกินล่ะปันกันกิน
เอาเฮาฮะ
เอออย่าแยกกัน
อย่าญาติกันอย่าญาติกัน
เออแยกกันแล้วมื้อหน้าเราไปชื่อมันฝากอีกเนาะ
อ๋อ
เอาเนาะเราก็ได้ ลูกก็ลายพวกกรุกเรียเลยมันทุกน้ำลูกนี่แหละกรุกเรีย
เออ
ล้างออกมาเรื่อยๆ
ความทุกข์พี่น้องเอ้ย เบิ่งความทุกข์ความยาก
หมอก็ลืมซองอันนั้นบ่มี
ขนมก็ยังบ่เคยได้กิน
นี่บ่ติบเข่ากินใช้ชั้นหนึ่งเข่าบ่ใช่
แม่นแหละ ยังทันนึง
เหลือเท่านี้
เรือทันนึง
เออ
ข้าวก็เหลือน้อยเดียว <laughs> เออ
โดยโดย ติ๊บเต็มอันติ๊บมันนี่ได้มากินเบิดครอบครัวเต็มนี่บ่
ดอก
อ๋อพอกินบ่อิ่มบ่
บ่ได้พอกินนะ อยู่ให้ลูกกิน
อืมให้ลูกกิน
อ่า
อืม
ข้าวติ๊บเดียวกินกันห้าหกคน
แม่จะอดเอา
บางมื้อก็พอกินบางมื้อก็บ่พอกิน
ยามฝนนะมีมันอยู่เลย
อืมพระเขาได้เนาะอ๋อนี่เลยพี่น้องมันเป็นชวน เป็น นั่นก็เป็น พยางขัดขาขังไว้ชื่อยังดีเลยว่าเราเพื่อนหลังนี้เราได้ต่อไฟมาจากเพื่อนพี่น้องเพิ่นเนาะเพื่อนสาวมาแหละ ที่ว่าง่ายๆกัน
ผ่านเช้า
อ่า โดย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  เอาแต่บัดนี้เฮาสิเอาเงินมาให้เจ้าหนึ่งแสนกีบเลยเด้อ
โดย
อ่าเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศเพิ่นเพิ่นฝากมาให้ ฝากขอมกขอบใจเพิ่นแหน่อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อ
โดย
พอแค่นี้แหละ
โดย แห้งให้ดีมีแห้งเด้อ
อ่า
อันป่าอันบอนเคยเคยจ่า
อ่า
อันบอนอ่อนในเตียงนะทนายกมาอันบอน
โดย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  ว่าภาษาเราเทิงดูขอบขอบมกขอบใจได้แน่
เว้าลาวก็บ่ค่อยเก่งพี่น้อง
เอารถประจาอันบอนทนายจะมาในเตียง้
โอ แปลว่าขอบมกขอบใจบ่
เออถูก
โอ
ดอก้ อันบอนทนายจะประมาณนะเตียง
อ่า เอาเอาขอตัวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อละแล้วว่าขอตัวเมื่อก่อนบ๊ายบายดู
ภาษาลาวเทิง
โอ้ยกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เป็นตาแพงแต่ละคน
กะ โอ้ยเป็นครอบครัวที่ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ยรวมทั้งพ่อทั้งแม่ก็พอดีเจ็ดคนเต็มๆเนาะ แต่หม่องจุพื้นจุไผเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย นี่ก็เล่าเข้าสิว่าจังไดเล่าเข้าแต่เซแต่ตะกี้พุ่นแหละแต่เฮือนก็กระดอบกระเดบอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยตามหิมเซหิมป่าหิมเขาเนาะนี่ก็เซพี่น้องเอ้ยนี่เด็กน้ำเซเพิ่นก็ใส่อยู่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใส่อาบใส่ล้างถ้วยล้างบวงเอาอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยแบบมันชื่อว่า <laughs> เนาะป้าบ่เตียงก็บ่ค่อยได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยได้ขึ้นมาก็พวกเพื่อนหลังนั้นก็เอาพี่น้องยังเป็นอ่าหลังหลังคาก็ยังเป็นเอาไม้อยู่นะพี่น้องเอาไม้เฮ็ดหลังคาเนาะแต่คราวยุคตะกี้เด้อพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งยากแล้วแบบนี้
เออ ยังเอาไม้เฮ็ดหลังคาอยู่
เนาะแถวๆบ้านบ่เตียงบ่มีเลยพี่น้อง
เบิ่งยากอีหลีอ้าย
ต้องขึ้นมาแถวเหนือแถวเทิงที่อย่างเดียวเนาะแถวเมืองพีนแถวเซโปนพี่น้อง
บ่ค่อยได้เห็นอีหลี แถวบ้านข้อยก็บ่มีแล้วประมาณนี้
จังมี
เมื่อก่อนเรือนข้อยก็ยังมีหลังคาไม้เมื่อก่อน
แบบนี้พี่น้อง ถือว่าหนักหน่วงอยู่กับครอบครัวแต่ละครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปบ่เตียงจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงเนาะ
โดยโดยโดย
ขอเจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ
อ่าสำบายดีอ้ายสำบายดีสำบายดีโดยโดยโอเคเนาะพี่น้องไปก็จบลงไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าเห็นเรือนเขาเจ้าก็คือนึกถึงอดีตตอนข้อยที่ยังน้อยๆเด้อเนาะคือตอนข้อยยังน้อยก็คือแบบว่าหลังคาเรือนข้อยก็ยังมุงไม้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เรือนไผ่เรือนครัวหั้นน่ะเรือนครัวอั่นเรือนครัวข้อยเมื่อก่อนยังมุงไม้เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มีกระเบื้องมุงแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนั้นหลังคาไม้อยู่เมื่อก่อนเรือนครัว <laughs> เรือนใหญ่หลังขมุกเมื่อก่อนเนาะมาเพิ่นว่าขมุกแบบไทยเขาเอิ้นว่ากระเบื้องนั่นแหละขมุกกระเบื้องนั่นแหละเนาะอืมโอเคเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็ถือว่ามาถึงคำว่าสำบายดีพี่น้องไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ข้อยเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปใหม่โอเคบ๊ายบาย